อ่ะเนาะ มีทั้งกบครับมีทั้งหนูครับที่หมักแล้ว เนื้อวัวครับ อยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออากาศหนาวครับบรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เติมน้ำหมดเลยนะ ถ้ามันมีน้ำนิดหน่อย
อยู่หน้าคือเก่านี่เห็นบ่
แบบมีน้ำนิดหน่อยอ่ะ
มีน้ำนิดหน่อยจัดให้ครับ
อันนี้ผัดเผ็ดกบครับ เป็นแสบมันสิมื่นหน่อย
มันมีถาดนี่เด้อ
อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศดีครับอยู่หน้าคือเก่า ยังวัวครับอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง
นั่นแหละมึงต้องเป็นตัวของตัวเองแบบนี้
อยู่หน้าคือเก่า
ไม่ใช่ทะเลาะกับเด็ก
พอมีแห้งพี่น้องเด้อ
อกหักมาแล้วแบบไปซึมเศร้า ตัวอะไรก็ไม่รู้
อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเป็นตาแสบ หอมหอมอยู่นะคือเก่าพี่น้องนะ อยู่ไหนเชฟเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยครับ
เออ
หอม
ผัดเผ็ดกบครับ
สุกครับมีแบบสับแบบตอนนะ
เอามา4 ตัวครับแต่ผัดแค่2 ตัวพอครับ
แล้วแต่ชอบเลย
กลัวมันเยอะพอไอ้ทั้งมีทั้ง หลายรูปแบบ อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องหอมหอมเด้อพี่น้องเห็นป่ะผัดเผ็ดกบ
เรื่องไม่ได้จากตะแกรงกลาง
ย่างบัวครับแล้วก็ผมตำพริกเสร็จแล้วเมื่อกี้
ตรงกลาง มัน
หมักหนูครับเดี๋ยวจะ
มันต้องมีรูด้วยมันต้องเป็นออกไปแล้วเป็นเขาเรียกลวดตะแกรงเลย
หาใบตองกัน จะเอามาย่างแบบ กินแซ่บๆพี่น้อง
ให้แบบลูกปืนออก
อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องหอมๆ
ตรงเลย
อยู่หน้าคือเก่า อยู่สุรินทร์นะครับพี่น้อง ลมก็
ชิมดูก่อน
หนาวๆอยู่
นั้นนี่ใส่นี่ใส่นี่
อากาศเย็น
ถาดนี่เลย
เราก็อยู่นะคือเก่าพี่น้องพักผ่อนครับ
ไม่มีน้ำ
หลังเลิกงานมาเราก็อยู่อย่างนี้
น้ำมา